5 แข้งฟอร์มดีลุ้นกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในฟีฟ่าเดย์ก็มีชนาธิปนะครับผลงานลีก
ครับ
23 นัด 4 ประตู 9 แอสซิสต์อันดับ 2 สารัชแน่นอนก็อยู่ในข่ายที่เข้ามาช่วยแดนกลางนะครับอันดับ3บุญเกียรติวงษาแจ่มผู้รักษาประตูอันนี้ก็เพิ่งฟอร์มดี
อืม โอ้ดีมาก
นะครับอันดับ 4 ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับกับราชบุรีนี่เป็นเอาใจแดนกลางหัวใจมิดฟิลด์
ใช่ครับใช่ครับ
อีกคนนึงก็สิทธิโชคกันหนูนะครับ ก็ฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันกับเชียงรายอาจจะมีชื่อติดทีมชาติไทยใน ครั้งนี้นะครับใน FIFA Day แล้วก็เอเชียนคัพรอบคัดเลือก ส่วนตัวแล้วก็ถ้าไม่ติดอะไรก็
ในข่ายต้องมีต้อง50ตัวเนี่ย
เจ มี
5คนเนี่ยในข่ายต้องมีถ้าไม่มีเนี่ย คือ อันนี้พูดตรงๆนะอย่างสิทธิโชคกันหนูเนี่ย โอเคคุณจะบอกว่า ไม่ใช่สเปคที่จะใช้อะไรเงี้ยมันพอฟังขึ้นแต่ว่ามันก็ไปย้อนแย้งกับสิ่งที่อิชิบอกว่าถ้าโชว์ฟอร์มในลีกดีอ่ะ
ครับ
มันก็ควรได้รับโอกาสมาลองคืออาจจะไม่รู้ละซ้อมเรียกมาหรือเปล่าไม่รู้แต่น้อยให้กำลังใจเขาหน่อยอยู่ในข่าย 50ตัวซึ่งแต่ว่าสิทธิโชคเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยิงมาแค่
อืมอืม
2-3 เกมนะ
อืม
เขาก็ยืนระยะมาตอนนี้ก็ประมาณ 8-9 เกมนะที่เล่นกับเชียงรายจนรู้สึกว่าดูดีขึ้นมานะครับแต่ว่าสไตล์เนี่ยผมว่า ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทีมชาติต้องการ
อืม
อาจจะเป็นสิ่งที่เห็นจากระบบอิชินะแต่มันก็ไม่ได้เสียหายนี่เกิดเขามาเล่นแล้วเขาให้อะไรใหม่ๆอิชิเราก็อาจจะมีกองหน้าอีกสไตล์หนึ่งก็ได้นะครับแบบนั้น
อืม อืม ใช่ อืม แต่จริงๆตำแหน่งกองหน้ามันก็ค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกันนะ ในตัวเลือกแต่คืออยู่ในข่ายมันก็ต้องมีแหละเพราะเขาฟอร์มดีจริงๆ
มันแน่นแบบหน้าเดิมๆใช่ไหมแต่ว่ากองกลางเนี่ยทับกันตายแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ทีมชาติไทยถูกไหมอ่ะ
กองกลางก็แน่นอีกเออ
แน่นดิใช่
ผู้รักษาประตูแล้วใหญ่คือมันแน่นทุกตำแหน่งนะพี่
สู้ประตูนี่คืออ่ะรอบนี้บุญเกียรตินี่คือแบบมาแบบ เอาจริงๆคือรอบนี้ผมเชียร์ที่สุดละผมเชียร์ถึงขนาดที่บอกว่าจริงๆคุณต้องก้าวขึ้นมาเป็นมือสองเลย
อ่า อืม
เบียดกับปฏิวัติเลย
อ่า
นะครับคือฟอร์มดีจริงๆคือดีมาสักพักก็แหละแต่ว่าโอเคพอมันมีสลานนท์อยู่เนี่ยคือด้วยกระดูกด้วยเบอร์นะมัน
อืม ครับ
ก็ชัดเจนเพราะว่าพออยู่ทีมใหญ่เนี่ยมันก็จะมีภาษีดีกว่าหน่อยนึงตรงที่ว่าเฮ้ยองค์ประกอบทีมมันก็โอเค
ครับ เออ
ระบบมันคัดกรองอ่ะ
ช่วง หลังมันดีเขามันส่งผลกับคลีนชีทด้วยนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออแล้วที่ทีมชาติเนี่ยจะบอกว่าที่พี่เจบอกว่ามันแน่นมันแน่นนะหน้าก็แน่นนะผู้รักษาประตูแน่น
อืม
หลังแน่นกลางแน่นซ้ายแหละ
ใช่ใช่
<laughs> เออซ้ายไม่แน่นแบ็กซ้าย
ซ้ายมีปัญหา
เออ
คือเรียกมาคือปริมาณมันมีเนาะแต่คุณภาพคนที่จะเอามาใช้เนี่ยมันอาจจะน้อย
เออ ใช่ไหม แล้วซ้ายนี่มองใครพี่รอบนี้อ่ะธีราทรอุ้มถ้าไม่อุ้มก็ล่า
จริงๆผมว่าถ้าเขายังไม่ได้ประกาศเลิกนะ
เควิน อืมก็อุ้มอ่ะ
ผมว่า มันก็ต้องควรต้องมีชื่อ
เออ
คืออาจจะไม่เรียกในรอบสุดท้ายก็ไม่เป็นไรแต่มันต้องมีชื่อตอนประกาศออกมาเควินอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ต้องมา
มันก็ต้องมี
มันก็แนวหน้านะ
แต่ว่าในมุมนึงสมมตินะถ้าเควินเรียกแล้วไม่มาเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยมันต้องชัดเลยคืออะไรป่ะ ตัวของเควินต้องพูดแล้วว่าคุณอยากเล่นอยู่ไหม
อืมอืมอืมใช่ใช่
ถูกไหมแต่ว่าวันนั้นที่สัมภาษณ์ผมจำได้เลยว่าเขายังบอกว่าเขายังอยากเล่นอยู่
อ่า จับตามองดูนะเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจแหละเดี๋ยวก็รู้แล้วนะภายเดือนนี้แหละนะครับเรื่องของตัวนักเตะทีมชาติไทย
11 มีนา
11 มีนา
ได้ประกาศรายชื่อนะครับ
นะครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ